รสนิยมฉันตกเหรอ หมอนี่มันหล่อตรงไหนกันเนี่ย ไหนๆวันนี้ก็อากาศดีฉันอยากเดินเล่นหน่อย
ฮะ ไหวแล้วคะ
ไม่ไกลสักหน่อย
แต่ช่วงเช้าฉันก็ไม่ได้ไปทำงานแล้วถ้าช่วงบ่ายยังไม่ไปอีก
แค่เธออยู่กับฉันนั่นก็ถือว่าเริ่มงานแล้วล่ะ ไปเถอะ
ค่ะ ทำไมลมแรงจังเลยพัดจนผมยุ่งหมดแล้ว มีอะไรคะ
ไปซื้อนมกับฉันหน่อย
ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ทำไมต้องเลือกละเอียดขนาดนั้น
คนที่แย่งโค้ดส่งฟรีไม่ทันก็ทำใจสั่งไม่ลงส่วนฉันหาของต่ำกว่า5 หยวนฉันก็ต้องเลือกให้ดีๆหน่อย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่โลกคนจน เฮ้ยเจ้านายคะตอนฉันทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อปกติผู้จัดการร้านจะเอาของที่ใกล้หมดอายุวางไว้ข้างหน้าเพราะฉะนั้นคุณหยิบอันข้างหลังจะสดใหม่กว่านะ <laughs>
ต่อให้ใกล้หมดอายุก็ต้องการให้ถูกซื้อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย จิตใจอ่อนโยนก็เป็นนี่นะทำไมต้องเอาแต่หน้างอด้วย แล้วก็อันนี้ค่ะ
จิงเสี่ยวหนิง
เฉินเฉินเหรอ นายมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ร้านที่เราเคยทำงานด้วยกันล้มละลายแล้วนะสิฉันก็เลยโดนย้ายมาที่นี่ เธอช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะ
<laughs> ฉันทำงานอยู่ที่บริษัทออกแบบนะ เกี่ยวกับสถาปนิกทำนองนั้น
เก่งจังเลยนะ งั้นถ้าเธอว่างตอนไหนเรานัดกินข้าวกันนะ
ได้สิ ถ้าฉันหยุดค่อยว่ากัน
ได้ อันนี้ สองอันนี้ให้เธอ
ขอบใจนะ งั้นฉันไปก่อนนะ ไปละ
แล้วเจอกัน อย่าลืมเรื่องกินข้าวนะ
ได้
คนรู้จักเหรอ
ค่ะ เรียนคณะเดียวกัน
อ๋อ คณะเดียวกัน
ป๊อปที่สุดในมหาลัยเลยล่ะ มีรุ่นน้องผู้หญิงไปขอเขาถ่ายรูปเพื่อเอาไว้โพสต์ไว้ป๋ออวดเยอะแยะเลย
เขาเนี่ยนะ
ไปเถอะค่ะเจ้านาย
ขอบคุณนะเดี๋ยวมาใหม่ ขอบคุณค่ะ
แยะเลย เจ้านายคะ ลองชาเชอรี่เบอร์รี่ของมีโก้ดูสิคะ อร่อยสุดๆเลยล่ะ ฮะ
ฉันไม่ดื่มอะไรที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีโภชนาการ
ชาผลไม้เนี่ยเป็นชาจริงน้ำผลไม้จริง น้ำผลไม้มีวิตามินมากมาย ส่วนชาช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย ลองหน่อยนะ
นี่เป็นของที่พวกผู้หญิงดื่ม ฉันดื่มแค่นมกับน้ำเท่านั้น
เจ้านายคะ ของอร่อยทำให้เราอารมณ์ดีค่ะ ก็ไม่แน่เจ้าเนี้ยอาจจะอร่อยกว่านมกับน้ำก็ได้ คุณลองหน่อยนะ เราเดินมาไกลขนาดเนี้ยก็เพื่อมันไม่ใช่เหรอ แค่คำเดียว
เจ้านี่เนี่ยนะ
ลองดูสิคะ เป็นไง
ก็งั้นๆแหละ
ฮะ งั้นเหรอ งั้นฉันขอคืนค่ะ คุณไม่ดื่มฉันดื่มเอง นี่ไหนว่าไม่อร่อยไงเฮ้ย เจ้านายคะ ดื่มแล้วอารมณ์ดีขึ้นมา
หยุดพูดเลย
<laughs>
เหยียนไปคนเดียว
ฉันถามอะไรนายหน่อยสิ นายว่าหน้าตาของฉันตอนเนี้ย ใช่สเปคที่วัยรุ่นชอบหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเป็นหน้าตาที่ฉันชอบมาตลอดวัยรุ่นสมัยเนี้ยชอบหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้หรอกเพราะยังไงฉันก็แก่แล้วอีกอย่างรสนิยมของวัยรุ่นยุคนี้ฉันไม่เข้าใจ ทำไมจู่ๆนายก็ถามเรื่องเนี้ย หรือมีคนสงสัยในความหล่อของชวนของฉัน
จะเป็นไปได้ยังไงใครกล้าสงสัยในความหล่อของฉัน ฉันก็แค่อยาก ฟังความเห็นนายเฉยๆนะ
อ๋อ นายสบายใจเถอะยังไงนายก็เป็นรักแท้ของฉันฉันแค่ไปหาเจียนเหยียดเป็นบางครั้งไม่ต้องหึงหรอก
พอแล้วพอแล้ว ฉันให้นายดูรูปหนึ่งนะ <coughs> นายคิดว่า ผู้ชายคนนี้หน้าตาดีไหมหล่อไหม
ผู้หญิงข้างๆใคร
ฉันถามว่าผู้ชายคนนี้หล่อไหม
ก็หล่อดีใครเหรอ
เทียบกับฉันล่ะ
งั้นก็ได้หล่อกว่า
เพื่อนรักสมกับที่นายเป็นเพื่อนรักของฉัน
โอ้มาหน่อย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 โอ้ยแต่เทียบกับเขาแล้วความหล่อของนายเหมือนจะ ตกยุค
ตกยุคเหรอ
อ้าย ไหนจะไปไหนอะชวนอย่าเพิ่งไปสิมาอุ้มฉันกลับห้องก่อนฉันคลานกลับบ้านไม่ไหวจริงๆอะ
นอนบ้านฉันอีกแล้วเหรอ
ชวนเอา ชวน
ได้งั้นก็นอนตรงนี้แหละฉันว่าเหมาะดี
ชวนอย่าใจร้ายกับฉันเลยนะ นายหล่อมากโอเคไหมเป็นดาว TikTok ได้สบายๆเลยเฮ้ยชว น
อรุณสวัสดิ์ค่ะเจ้านาย
อรุณสวัสดิ์
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่อะไรเนี่ย
กิ๊บติดผมค่ะ ในกระเป๋าคุณมีกิ๊บติดผมด้วย
อ๋ออาจเป็นของแถมตอนที่ซื้อนมเมื่อวานมั้ง
ซื้อนมแถมกิ๊บติดผมเหรอ
นั่นสิซื้อนมจะแถมกิ๊บติดผมได้ยังไง เออให้เธอแล้วกัน
ซื้อนมแถมกิ๊บติดผม ก็สวยอยู่นะ ขอบคุณค่ะเจ้านาย